สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับทุกคนครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันซ้อมนะครับวันแรกของ MotoGP สนามที่เก้านะครับหลังจากที่พักหยุดยาวกันไปเนิ่นนานเกือบเกือบสองเดือนนะฮะ วันนี้ผมตั้งใจจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Yamaha ของควาตาราโร่นะครับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทีมของเขาแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะสื่อสารไปยังต้นสังกัดแต่ผมก็ลืมนะครับไม่วายที่จะลืมว่าเอ๊ะเรายังไม่ได้ทำเรื่องราวของการทำความรู้จักในแต่ละสนามใช่ไหมเป็นความผิดพลาดของผมเองครับที่ไม่ได้เตรียมตัวมาตรงนี้กว่าจะคิดได้นะครับมันก็มีตรงนั้นตรงนี้เวลามันบีบกระชั้นชิดกันมาดังนั้นนะครับในครึ่งแรกของคลิปนะครับพูดถึงเรื่องของสนามแล้วก็ครึ่งหลังพูดถึงเรื่องราวของแฟบของ Yamaha โอเคกันเนาะ สนามนี้ก็จะต้องระวังเรื่องของอุณหภูมิครับผมแวบไปดูเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ฝนเนี่ยจะไม่ตกในวันนี้คือคือตกอยู่ครับแต่โอกาสแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ฝนจะจะตกเนี่ย วันนี้จะมีสองรอบของการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับรอบ เอฟ พี หนึ่ง แล้วก็ เอฟ พี แต่พรุ่งนี้เนี่ยโอกาสที่ฝนจะตกเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้คล้ายๆบ้านผมเลยเนาะ <laughs> แต่นะครับก็ถึงแม้จะตกหรือไม่ตกยังไงก็ตามอุณหภูมิค่อนข้างต่ำอุณหภูมิอากาศที่ซิลเวอร์สโตนในตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาก็ถือว่าเย็นเลยนะครับเย็นเลยนะอุณหภูมิอากาศทั่วๆไปเนี่ยพื้น track ก็ไม่ต้องห่วงครับขึ้นชื่อลือชากันเหลือเกินว่าที่นี่มันความเย็นมานะฮะแล้วก็กริปยางการยึดเกาะก็อาจจะไม่ค่อยดีดังนั้นก็ทีมงานในการเซ็ตรถหรือแม้กระทั่งนักแข่งเองก็จะต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยเนาะ อ่ะแล้วเรื่องของข้อมูล layout นะครับแบบคร่าวๆมาไวไปไวสนามนี้เป็นสนามที่มีความยาวพอสมควรครับ ห้าจุดเก้า เอาตีไว้หกกิโลเลยนะประมาณนั้นแหละ ก็มีโค้งก็เยอะด้วยนะครับโค้งเนี่ยสิบแปดโค้งแบ่งเป็นโค้งซ้ายแปดโค้งขวาสิบ เป็นโค้งที่อ่าเป็นทางตรงที่ไม่ยาวมากทางตรงอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเมตร ก็ถือว่า character ของสนามที่สร้างมานานนะครับหลายสิบปีนะครับ หกสิบเจ็ดสิบ ปีมันเนี่ย แล้วก็มีความกว้างของ track อันนี้โอ้ชื่นชอบเป็นพิเศษเลยนะฮะก็คือกว้างถึงสิบห้าเมตร ถือว่ากว้างมากๆครับ ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่ามันจะมีทางตรงอาจจะไม่สั้นไม่ยาวก็จริงเนี่ยแต่นะครับที่นี่เต็มไปด้วยโค้งความเร็วสูงคือถ้าจะบอกว่าในปฏิทินการแข่งขันเนี่ยสนามไหนที่เป็นสนามที่ใช้ความเร็วสูงสูงเนี่ยนะครับอันนี้น่าจะติดอันดับ top สาม top สี่แน่ๆครับในปฏิทิน อ่าทางตรงไม่ได้ยาวมากมายนักก็จริงเนี่ยแต่ละโค้งเนี่ยสาดกันหนักหน่วงรุนแรงมากเพราะว่าหนึ่งแหละฮะมันอ่าเป็นโค้งที่อาจจะเรียกว่ามันก็มีหักศอกอยู่บ้างนะฮะแต่แต่โค้งความเร็วสูงนี่มันก็เยอะครับแล้วมันความกว้างของ track ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ยถึงสิบห้าเลยฮะสิบห้าเมตรเนี่ย บางสนามเนี่ยสิบสองเมตรเองทุกคนแต่ที่นี่สิบห้าครับดังนั้นก็คือ ไม่ต้องกลัวบานกลัวอะไรกันนะครับใส่กันไปได้เต็มที่ว่าโค้งความเร็วสูงกันทั้งนั้นไง อ่ะโอเคครับนี่ก็คือเป็นคร่าวๆนะครับทีนี้มาเป็นเรื่องราวของแฟบนะครับฟาบิโอ ควาตาราโร่กำลังจะมีเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ในปีหน้าแต่สิบสองสนามจากนี้ไปเขาก็ยังคงจะต้องอยู่กับแฟรงกี้นะครับสิ่งที่แฟบนะครับสื่อสารออกไปก็คงจะจุกอีกแล้วล่ะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยหมอนี่ทำไมมันขี้บ่นจังเลยนะนี่ไง มีคนไปถามนะครับนักแข่งก็ต้องตอบใช่ไหมฮะแล้วแฟบก็จะเป็นสไตล์นี้แหละครับก็คือจะไม่เป็นสไตล์แบบอ่าเขาอาจจะ friendly นะฮะในมุมมองอื่นๆแต่ถ้าเรื่องของเป็นมุมมองของรถเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเป็นไม่กี่คนนะครับที่ค่อนข้างจะพูดอย่างตรงไปตรงมานะแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยโอเคนะครับเราอาจจะเห็นรอยยิ้มเห็นอะไรเขาเป็นเรื่องปกติก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่แฟบเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ต้องการคำปลอบใจอะไรมากมายหรอกไม่ต้องการไม่เอาอีกแล้วผมเนี่ยอยากได้ข้อเท็จจริงเรื่องของรถมากกว่านี่คือสิ่งที่เป็น หัวข้อหลักที่จั่วกันมานะครับเพราะว่า Yamaha เนี่ยก็บอกผมมาเนี่ยสามปีสี่ปีมาแล้วว่าเขาจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นดีขึ้นแต่ก็ไม่มีเลยสักครั้งที่ผมจะเห็นสิ่งนั้น ไม่มีเลยสักครั้งนะครับที่มันสิ่งไอ้สิ่งดีๆที่พูดออกมาเนี่ยนะฮะมันจะอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ไม่มีเลยดังนั้นก็คือผมก็ไม่เอาอีกแล้วหมายความว่าไม่อยากได้ยินคำพูดลักษณะนี้อยากจะเห็นการกระทำที่เป็นเป็นรูปธรรม อืมนะครับจุกไหมจุกนะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการทดสอบการเทสรถที่สำคัญซึ่งแฟบบอกว่าเนี่ยจะเป็นการทดสอบที่สำคัญที่สุดของปีเลยการทดสอบการอัปเกรดชิ้นส่วนใหม่ในมิซาโนในอิตาลีวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ก็คือแข่งขันสนามที่ สิบ เสร็จสิ้นนะครับจับตาดูตรงนี้นะครับว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรกับ Yamaha ตามที่นักแข่งเขาบอกว่ามันสำคัญใช่ครับ ก็คือการอัปเกรดการทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆในช่วงกลางปีเนี่ยถือว่าหลายครั้งหลายคราวนะครับชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะฮะบางทีทีมที่เพลี่ยงพล้ำอยู่อย่างเงี้ยอาจจะใช้ช่วงเวลาตรงนี้นะครับในการที่จะกอบกู้สถานการณ์กันไปก็ต้องมารอดูนะฮะว่า Yamaha เนี่ยจะสามารถที่จะสร้างความพอใจให้กับแฟบให้กับนักแข่งเนี่ยได้มากได้น้อยเพียงใดยังไงกันบ้างฮะ แล้วทีนี้นะครับเมื่อพูดถึง ผู้มาใหม่แล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับที่กำลังจะล่ำลากันไปในปีหน้าในส่วนของ ประสบการณ์ที่รินส์นะครับมีมาอย่างยาวนานนะครับในฤดูกาลที่ ที่แปดที่เก้าเข้ามาแล้วนะครับที่ที่เจ็ดกำลังกำลังจะเข้าที่แปดเนี่ยนะครับแต่ก็อยู่กับสองค่ายทั้งสูบเรียนและก็สูบวีมาตรงนี้ควาตาราโร่มองนะครับว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ Yamaha พอสมควรเลยล่ะ ก็ถือว่าเป็นก้าวใหม่ที่เข้ามานะครับเข้ามาจะเปลี่ยนแปลงแฟบก็มองว่าเขาก็อยู่กับแฟรงกี้มาก็เนิ่นนานนะครับ สองคนนี้ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยนะฮะก็คือแฟบเนี่ยอาจจะขึ้นมามาก่อนมารอในทีมโรงงานก่อนปีหนึ่งใช่ไหมก็คือเริ่มต้นมาจาก Yamaha เอส อาร์ ที ด้วยกัน มาจับคู่กันตรงนั้นนะครับอยู่กับลัสซันลาซารีนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ หลังจากนั้นแฟบก็ขึ้นมาก่อนแล้วก็แฟรงกี้ก็ตามทีมตามขึ้นมาในทีมโรงงานทีหลังตรงนี้แฟบก็อวยพรนะครับว่าขอให้ เขา <coughs> โชคดีนะครับในเส้นทางตรงนั้นกันแต่ในส่วนของรินส์นะครับก็คือแฟบมองว่าเนี่ย เขาสามปีเขาได้ขับรถสามค่ายเลยนะ ก็คือรินนะฮะ ก็คือขับซูซูกิแล้วก็ขับ Honda ในปีนี้และปีหน้าจะต้องไปขับ Yamaha แฟบมองว่าเนี่ยครับสิ่งนี้น่าจะเป็นน่าจะสำคัญอย่างยิ่งเลยกับ Yamaha ครับแฟบก็หวังว่าประสบการณ์ที่เขาอยู่ในซูซูกิมาก็หกฤดูกาลเนาะ แล้วก็อยู่กับ Honda ซึ่งตอนนี้ยังไม่เต็มฤดูกาลเนี่ยนะฮะก็น่าจะช่วยนะครับให้มีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์กับ Yamaha ได้ นี่ก็คือสิ่งที่ควาตาราโร่เนี่ยครับสื่อสารกันออกมา ทีนี้เอาเป็นเรื่องของแฟรงกี้สักหน่อยแล้วกันนะครับไหนๆก็เล่าเรื่องของ Yamaha แล้วเนาะแฟรงกี้ก็ออกมาเปิดใจแล้วนะครับว่าเขาก็เห็นนะครับเพื่อนๆที่เป็นทีมงานนะครับรู้สึกเศร้าใจ รู้สึกเศร้าใจรู้สึกเสียดายที่ต้องจากกันไปก็เพราะว่าก็อยู่ด้วยกันมาก็พักใหญ่ๆแล้วล่ะเขาเองก็รู้สึกว่าไม่ต่างกันนะครับแต่ชีวิตมันก็ต้องเป็นไปในแบบนี้ล่ะนะเขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้ก็คงจะ ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็คือเหมือนประมาณว่า อาจจะต้องรอนะครับว่าสโมสรไหนหรือว่าทีมไหนจะมามาสนใจไปตอนนี้ก็คือฟรีเอเย่นไปแล้วใช่ไหม ก็ <coughs> เส้นทางของตรงนี้เขาก็หวังนะครับว่าเขาจะมีพื้นที่ให้ได้พิสูจน์ ตัวเอง มองมุมหนึ่งแฟรงกี้ก็อาจจะมองด้วยความแข็งแกร่งอยู่นะครับเขาก็บอกว่าเขา จะถือโอกาสตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาเป็นแรงจูงใจนะครับในส่วนของ สิบสอง สนามที่เหลืออยู่เนี่ยว่าในตอนนี้รู้แล้วว่านะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงอยู่ในอากาศหมายถึงว่า จะอยู่ทีมไหนจะไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมดังนั้นก็จะขอใช้เวลาตรงนี้เพื่อที่เป็นแรงผลักดันนะครับเพื่อที่จะเผื่อมีทีมไหนสนใจอะไรยังไงกันบ้างก็แน่นอนนะครับว่า <coughs> พยายามนะครับพยายามที่จะคุยที่จะอะไรกันแต่ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้มันก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขอบคุณไปยังต้นสังกัดก็คือ Yamaha นั่นนะฮะกับ โมเมนต์ที่ดีก็มีช่วงเวลาที่ไม่ดีร่วมกันมาก็คือสองปีมาเนี่ยนะครับที่ผลงานอาจจะเข็นไม่ขึ้นแต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในครั้งหนึ่งนะครับทั้งที่ ร่วมกันมาสองทีมนะครับทีม เอส อาร์ ที แล้วก็ทีมโรงงานนี่แหละนะฮะ อ่ะไหนๆก็พูดเรื่องของแฟรงกี้ก็พูดให้มันจบให้หมดไปเลยดีกว่านะครับพูดเรื่องของ Yamaha ไปเลยนะฮะ เพื่อนซีนะครับสองเพื่อนซีอย่าง มาโกเบเชกี้หมายเลขเจ็ดสิบสองแล้วก็เปโก้บัญญาย่านะครับก็ออกมาบอกว่าแฟรงกี้เขาเป็นนักแข่งที่แข็งแกร่งมากนะ นะฮะแล้วก็มีความเร็วสูงด้วยล่ะเปโก้ก็ชื่นชมนะครับโดยเฉพาะการขับอัน smooth อันนุ่มนวลของเขาในสไตล์จริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยโหมันแบบว่ามันก็โดดเด่นแต่เปโก้ก็ชี้ว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มานะครับที่เขาไปผ่าตัดที่หัวเข่ามาเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็เจอปัญหารุมเร้าหนัก ก็ไม่รู้ว่าเพราะสิ่งนี้ยังไงกันหรือเปล่าแต่นะครับก็ทั้งชงทั้งอวยทั้งอะไรนะครับเพื่อที่จะ อยากจะให้เพื่อนซีคนนี้นะฮะได้อยู่ใน MotoGP ต่อไปเขาก็บอกว่าเนี่ยผมคงจะดีใจมากนะถ้าเกิดว่าแฟรงกี้ได้มาดูคติเอาแล้วไงฮะอืม ก็เพราะว่ามองนะครับว่าแฟรงกี้เนี่ยนะไม่ควรที่จะอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็คือเขายังเหมาะสมที่จะอยู่ใน MotoGP ต่ออยู่ แล้วก็รถดูคาติเนี่ยน่าจะเหมาะกับเขานะอ่านะฮะ แล้วก็เรื่องของใครอีกอ่าเบเชกี้คนหนึ่งเบเชกี้เบเชกี้ก็บอกว่าผมเองก็รู้สึกว่าแย่ กับแฟรงกี้เหมือนกันนะฮะที่เขาเจอแบบนี้แต่นะครับก็ยังคงมองว่าเขายังเป็นนักแข่งที่เพียบพร้อมอยู่นะครับเขาควรที่จะมีพื้นที่ในการพิสูจน์ตัวเองใน MotoGP และคิดว่ารถดูคาติเนี่ยช่วยเขาได้แน่ๆว่าอย่างนั้นนะฮะอ้าวนะครับสองหมื่นซีก็อวยไปไม่รู้ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของดูคาติจะว่าอย่างไรตอนนี้เก้าอี้เกรซินี่นะครับที่จะต้องไปลุ้นกันเนี่ยนะครับตามจริงยังตัดแฟรงกี้ออกไปไม่ได้หรอกจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็มันก็หวังได้หมดเนาะโอเคนะครับย้ำ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ สี่โมงสี่สิบห้า อันนี้รอบ เอฟ พี หนึ่ง ส่วนรอบ เอฟ พี ที่ไปตัดสินว่าใครจะเข้า คิว สอง ตัดสินแค่รอบเดียวนะครับในเวลาประมาณสามทุ่ม ผมเข้าใจว่า บี ที Sport สอง มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ่ายทอดแต่ถ้าจะเป็นสปอร์ทีวีหนึ่งหรือสปอร์ทีวีสองอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ลองค้นหาใน Google กันเอาเองดูครับฝนมาแล้วครับทุกคนผมล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันในคืนนี้ว่าใครจะเร็วที่สุดนะครับในทั้งสองรอบการฝึกซ้อมแล้วก็ตัดสินเข้า คิว สอง ด้วยนะครับทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ